ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับใครที่เคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวเราสักทีนะคะ ไม่ได้โชคสักทีนะคะ หลายๆคนก็จะมองว่าเฉียดตลอดนะคะทำไมไม่โดนทำไมไม่ได้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจนะคะ มีปัญหาเรื่องการเงินรอโชครอลาภนะคะ รอโชครอลาภรอคอยนะคะ รอคอยสิ่งที่ขอรอคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ หลายๆคนนะคะ ตอนนี้ห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ คิดเรื่องโชคลาภอยากมีโชคมีลาภนะคะ มาปลดภาระหนี้สินนะคะ อยากมาจ่ายหนี้อยากมาจ่ายค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ แต่ต้องอาจจะต้องรอหน่อยนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องรออาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงสิ่งที่คุณขอมีโอกาสสำเร็จ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านแล้วก็อายุของคนรักของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีม่วง สีม่วงสีเหลืองนะคะ สีม่วงสีเหลืองแล้วก็สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 7 710 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ